สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ Happy New Year นะคะ ชาวราศีมังกรทุกท่านเลยนะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูนะเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ ในปี 2568 นะคะ มาดูพลังงานกันนะคะ เป็นแบบภาพรวมนะว่าในปีนี้นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ มาดูในเรื่องของการงานการเงินก่อนเลยนะคะ การงานการเงิน ชาวราศีมังกรปีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ ว้าว การเงิน การเงิน โอ้ การเงินน่ะ เหมือนว่าถ้าท่านไหนนะคะ ที่เคยแบบ มีปัญหานะ เรื่องเงินน่ะนะคะ ติดติดขัดขัดเงินไม่พอใช้นะ ปีนี้มันเป็นปีที่คุณนะคะ การเงินน่ะดีขึ้นนะ เนี่ย เหมือนแบบว่าท่านที่เคยแบบประสบปัญหานะคะ เนาะเงินไม่พอใช้นะ แล้วก็ปีที่ผ่านมาเรื่องของการลงทุนการทำธุรกิจอะไร ก็อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ด้วยอะนะคะ การเงินมันก็เลยเหมือนแบบว่า หดหายใช่ไหมเพราะว่าเอาเงินไปลงทุน แล้วก็ไอ้ที่ลงทุนไป ก็ขาดทุนนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็คือการเงินคุณมันจะกลับมานะ นะคะ เหมือนว่ามีคนที่เขาแบบ เอาเรื่องดีๆมาให้คุณนะคะนะแล้วก็ถ้า ทำเหมือนแบบธุรกิจค้าขายนะคะ ก็จะมีลูกค้าเข้ามานะคะ ค่อนข้างเยอะนะปีนี้นะคะ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะ แล้วก็บางท่านก็คือธุรกิจที่มันแบบว่าเคยซบเซาอะนะคะ ปีนี้เนาะมี อะไรเข้ามาให้ทำนะคะ เพิ่มมากขึ้นนะ ไม่เหงาไม่เศร้าไม่นั่งตบยุงเหมือนปีที่ผ่านมาแล้วอะเนาะปีที่แล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โห รอลูกค้าเนาะนะคะ รอจนแบบว่าเมื่อยขาแล้วอะรอจนอยากย้ายขึ้นนะคะ ลูกค้าก็หายไปไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าปีนี้กลับมาแล้วนะคะ ลูกค้านะจะค่อยๆแบบทยอยกลับมานะคะ แล้วก็บางท่านก็คืออาจจะมีในเรื่องของการ ไป ลงทุนร่วมหุ้น นะกับเพื่อนของคุณ นะหรือว่าญาติพี่น้องในครอบครัวก็ได้นะคะเนี่ย บางท่านเนี่ย เนาะที่ผ่านมาอาจจะทำอะไรไปแล้วมันไม่ work อะนะคะก็เปลี่ยนใหม่เนาะ เนี่ยแล้วก็ปีนี้ก็คือจะมี partner มีหุ้นส่วนเข้ามา บางท่านอาจจะทำ สองธุรกิจก็ได้นะคะ ก็คืออาจจะมีอันนึงที่แบบเป็นของคุณ แล้วก็อีกอันนึงที่แบบว่าเนี่ยมีเพื่อนมีฝูงมีญาติพี่น้องนะคะ เข้ามาช่วยกันทำเป็นหุ้นส่วนนะคะ ก็ได้นะ ประมาณนี้นะเนี่ยการเงินของคุณปีเนี่ย10เหรียญเลยอะที่ผ่านมา5เหรียญใช่ไหมดูเหงาๆดู ไม่ค่อยกล้าใช้เงินเท่าไหร่นะคะแต่ปีนี้ก็คือเนี่ยการเงินกลับมาแล้วก็ดีขึ้นนะคะท่านใดที่กำลังรอเรื่องของการงานอะรอการสมัครงานสัมภาษณ์งาน รอการติดต่อการ confirm อะไรต่างๆอยู่อะนะคะก็มีเกณฑ์นะว่าปีนี้ก็คือแบบ ราบรื่นดีนะคะการงานก็คือเนี่ยเหมือนว่าตัวคุณจะมีบทบาทหน้าที่ในการทำงานนะคะที่ค่อนข้างชัดเจนนะอะไรที่คุณรออยู่นะคะปีนี้คุณ จะได้รับนะในสิ่งที่คุณรอมานานนะคะอยากเปลี่ยนย้ายงานใหม่เปลี่ยนได้ไหมปีนี้เปลี่ยนได้นะคะเปลี่ยนได้เนาะ ก็คือตัวคุณก็ต้องเริ่มหางานใหม่แหละนะคะแล้วก็ ไป สมัครทิ้งไว้ไปสัมภาษณ์ทิ้งไว้อย่างเงี้ยเนาะนะคะก็มีเกณฑ์นะว่าจะได้เนาะบริษัทที่คุณไปสมัครไว้นะคะก็ติดต่อมานะหรือว่าบางท่านก็คือเหมือนแบบมีเพื่อนสังคม connection คนรู้จัก มาชวนคุณไปทำงานด้วยกัน มาชวนคุณนะ ไปทำงานที่บริษัทที่เพื่อนทำอยู่อย่างเงี้ยนะคะก็ได้นะเหมือนแบบ เหมือนว่า <laughs> บริษัทนั้นน่ะนะคะก็มีแต่เพื่อนคุณน่ะนะคะหลายคนเลยนะอาจจะมี เพื่อนคนอื่นด้วยนะคะที่เขาทำอยู่ที่บริษัทนั้นอยู่ก่อนแล้วก็ได้นะแล้วก็เนี่ยแหละมาชวนคุณเข้าไปอะนะ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าไปตั้งวงนะไปตั้งวงเนี่ยมีแต่เพื่อนมีแต่คนกันเองมีแต่คนรู้จักกันทั้งนั้นเลยอะนะคะเนี่ย ไปตั้งวงกันอยู่ที่บริษัทนั้นนะคะด้วยกันนะ ประมาณนี้นะคะการทำงานของคุณในปีนี้คุณเองก็คงจะต้อง เหมือนแบบตั้งใจในการทำงาน ที่แบบว่า ตั้งใจแบบจริงจังแล้วก็ตัวคุณต้องมีเป้าหมายที่มันชัดเจนในปีนี้ด้วยนะคะว่าในปีนี้ตัวคุณน่ะ อยากจะทำอะไรบ้างนะคะหรือว่ามันมีเรื่องอะไรที่คุณอาจจะเคยคิดไว้แต่ว่ามันยังไม่เรียบร้อยดีมันยังไม่สำเร็จดีนะคะก็ทำต่อนะคะทำต่อให้มันสำเร็จเรียบร้อยก็ได้แต่ว่าปีนี้อยากให้ตัวคุณมีเป้าหมายเนาะ ตั้งเป้าหมายนะคะ นะจะทำอะไรบ้างนะคะเรียงลำดับมานะแล้วก็ค่อยๆไล่ทำไปนะคะก็จะดีขึ้นนะคะปีนี้เหมือนว่าตัวคุณน่ะถ้าหากว่าคุณ <coughs> ทำงานหรือว่าทำธุรกิจอะไรก็ตามอะเนาะเหมือนว่าได้เจอ เพื่อนดีๆเข้ามานะ มันเป็นแบบสังคมดีๆ เพื่อนดีๆนะคะ มี connection ที่ดี ได้พบได้เจอกับคนที่เขาเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เข้ามาเนาะ เหมือนแบบเข้ามาแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ส่งเสริมกัน สนับสนุน support กันนะคะ มันไม่ได้มีแบบว่าการแบบมานั่งอิจฉากัน ทำร้ายกัน เอาเปรียบกันหรืออะไรอะในปีนี้คือเรื่องของเพื่อนฝูง ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในลักษณะแบบ ลูกน้องบริวาร ก็ดีนะคะ ถ้าท่านไหนที่เป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของธุรกิจเนาะ แล้วคุณน่ะจะจ้างพนักงานเพิ่มใช่ไหม ปีนี้คุณน่ะ เกณฑ์ของคุณน่ะบริวารดีนะคะ เนาะอ่ะได้เจอบริวารที่ดีเข้ามา แล้วก็ทำงานแบบว่า แบบทำงานแบบจริงจังเนาะนะคะ ไม่ได้จะมาแบบว่านั่งเฉยๆแล้วก็รอรับเงินเดือนจากคุณไปอะนะ แต่คือเข้ามาแล้วก็เป็นลูกน้องเป็นบริวารที่แบบ ขยันขันแข็ง แล้วก็แต่ละคนก็คือมีความรู้มีความสามารถนะคะ ที่คุณนะสามารถที่จะแบบ ใช้งานได้อะเนาะคือ อันนี้งานนี้อาจจะเหมาะกับคนนี้ แล้วก็ให้คนนี้เขาไปทำนะคะ ตัวคุณก็คือเอาเวลาน่ะไปนั่งบริหารงานในส่วนอื่นซะนะคะเนี่ยเนาะเนี่ยขึ้นแท่นเป็นแบบผู้บริหาร แล้วก็กระจายงานไปเนาะพยายามแบบว่า มอบหมายงานให้มันถูกกับคนเนาะคนไหนถนัดอะไรแบบไหนนะคะ ก็มอบหมายให้ถูกคนนะคะ แล้วงานของคุณนะมันน่าจะแบบว่าไปได้ดีเนาะแล้วก็ ถ้าคุณแบบว่าตั้งยอดขายตั้งเป้าอะไรไว้นะคะ ตั้ง target อะไรไว้ ก็คือในปีนี้ทำได้สำเร็จนะ แตะเป้าหมายของคุณได้สำเร็จนะคะ แล้วก็อาจจะมีการแบบเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้นด้วย นะคะ อาจจะเป็นแบบว่าปิดยอดได้นะ แล้วก็ดูแล้วว่าภาพรวมเรื่องของการงานการเงินของคุณในปีนี้ถือว่าดีนะคะ โอเคนะ แต่มันอาจจะมีแบบว่าปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆ ปัญหาแบบว่า จุกจิกเข้ามาอยู่บ้างนะเนี่ยมันมีไพ่เสียอยู่แค่2ใบแค่นั้นเอง แต่มันเป็นแบบปัญหาเล็กน้อยจุกจิก มันเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคนนะคะ ฉะนั้นปีนี้ตัวคุณเองอาจจะต้องแบบบริหารจัดการคนให้ดี หรือว่าเลือกคบคนให้ดีนะคะ ถ้าใครที่คุณรู้สึกโอ๊ยคบไปแล้วเขาก็ เหมือนแบบว่าไม่จริงใจอะเนาะนะ ไม่จริงใจ หวังผลประโยชน์ ไม่ทำอะไรเลย ไม่ออกแรงอะไรเลย แต่ว่าจะเอาเงิน จะเอาส่วนแบ่ง จะเอากำไร อย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ work อะเนาะ บางทีอาจจะต้องแบบ เลิกคบไปบ้างก็ได้นะคนที่แบบว่าไม่โอเคอะนะคะมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งอดทนนะไปนั่งอดทนให้ใครเขามาแบบว่า เอาเปรียบเราทำให้เรารู้สึกไม่ดีหรือว่าไปเจอคนที่เขาแบบว่า อาจจะเหมือนแบบส่งพลังงานลบอะไรให้คุณแบบนี้นะคะก็ไม่จำเป็นต้องอดทนนะคะอาจจะแบบอยู่ห่างๆหรือว่าตัดออกไปเลิกคบไปนะคะเนาะ นะก็ ดูแลตัวเองดีๆนะคะปีนี้จะเลือกคบใครจะทำอะไรนะคะปัญหาน่ะมันมีแต่ปัญหาเล็กๆเนาะปัญหาใหญ่ๆอ่ะมันไม่ได้เห็นนะคะในปีนี้นะฉะนั้นก็ดูแล้วก็คือ เนี่ยแหละปีนี้ทำงาน แบบจริงจังมากขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวมังกรบางท่านนะคุณจะรู้สึกได้เลยอะว่า เหมือนคุณแบบรู้สึกว่าปีนี้ตัวคุณ แบบ โตมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมากกว่าปีก่อนนะคะ นะ ก็มีการแบบเติบโต ขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งนะคะในปีนี้นะแล้วก็เหมือนว่าปีนี้ตัวคุณนะการเงินดีพอการเงินดี ชีวิตคุณก็ดีนะคะอยู่ดีกินดีมีความสุขนะ แล้วก็ ครอบครัวคนที่เขาอยู่ข้างหลังนะคะพ่อแม่นะครอบครัวนะคะก็มีความสุขไปด้วยนะ เพราะเหมือนว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่แบบรักครอบครัวด้วยนะ คือเวลาที่คุณจะทำอะไร มันก็ไม่ใช่แค่ว่าทำแล้วก็หามาเพื่อตัวของคุณเองนะแต่คุณรู้สึกว่าถ้าคุณสุขสบายครอบครัวคุณก็ต้องสุขสบายด้วยอะนะคะไม่ใช่ว่าคุณสุขสบายแต่ครอบครัวลำบากทิ้งขว้างหรืออะไรแบบนี้ไม่ใช่เลยอะแต่คุณแบบรักครอบครัวนะคะอยากให้ครอบครัวนะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากินดีอยู่ดีมีความสุขมีเงินใช้นะคะ นี่แหละมันคือแบบ การที่แบบเติบโตมากขึ้นรู้จักความรับผิดชอบ ของคุณนะคะที่มากขึ้นนะในบางท่านถ้าหากว่า จะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกแบบทางไกลต่างประเทศ นะ ปีนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะ งานที่มันแบบว่าไม่ได้อยู่ในประเทศอะนะคะไปเกี่ยวข้องกับพวกแบบต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล นะคะ นะบางท่านอาจจะแบบวางแผนขยับขยาย ทำอะไรที่มันเหมือนเป็นแนวแบบว่าส่งออกอย่างเงี้ยนะคะ ขยายเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะคะไปในต่างแดนอย่างเงี้ยก็ได้นะแต่บางท่านอาจจะแบบ เป็นแบบพนักงานบริษัทก็อาจจะทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับพวกของ ต่างประเทศได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ เนาะปีนี้ก็คือการทำงานของคุณคุณวางแผนให้ดีนะแล้วก็ทำไปตามขั้นตอนของคุณนะคะนั่นแหละแล้วคุณน่ะจะไป จะไปแบบประสบความสำเร็จนะคะ อ่ะก็ทำให้เต็มที่นะคะปีนี้นะอุปสรรคอะไรก็ไม่ต้องกลัวนะคะเจอคนไม่ดีอย่างมากเราก็แค่เลิกคบไปแหละนะหรือว่าอยู่ห่างๆไปไม่ต้องไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยเนาะเพราะว่าบางท่านนะไปอยู่ใกล้คนที่เขาแบบว่าเป็นพลังงานที่แบบพลังงานแบบว่าเศร้าๆเบื่อเบื่อเซ็งๆเนี่ยถ้าคุณไปอยู่ใกล้คนพลังงานแบบเนี้ยเหมือนว่า พลังงานชีวิตคุณ energy คุณมันหายไปด้วยอะนะคะฉะนั้นคุณน่าจะต้องเหมาะกับการอยู่ใกล้คนที่เขาแบบค่อนข้าง active ค่อนข้างแบบกระตือรือร้นเนาะคนที่เขาแบบมี passion คนที่เขาแบบมีเป้าหมายในชีวิตอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านะคะอย่าไปอยู่ใกล้คนที่แบบว่า เดี๋ยวก็เหงาเดี๋ยวก็เศร้าอะไรเงี้ยเนาะนะมันจะทำให้คุณแบบรู้สึกแบบดิ่งอะดิ่งตามไปด้วยอะนะคะ เนาะอ่ะ ก็เนี่ยแหละ เนาะ สิ่งสำคัญก็คือการเลือกคบคนในปีนี้เนี่ยแหละนะคะเลือกคบคนเลือกเพื่อน เลือกหุ้นส่วนเลือกลูกน้องบริวารที่ดีเข้ามาเนาะ อ่ะประมาณนั้น ทีนี้มาดูเรื่องของความรักแล้วนะความรัก คนโสดคนมีคู่ ชาวราศีมังกรมาดูกัน ภาพรวมความรัก ในปี 2568 นี้เป็นอย่างไรโอ้ ดูคนโสดก่อนนะถ้าคุณเป็นคนโสดอะนะคะ เหมือนคุณก็ เลือกอะ ค่อนข้างเลือกใช่ไหมเลือกคนที่จะเข้ามาคบมานะเป็นคู่เป็นแฟน นะคะเหมือนคุณมองว่าคนที่จะเข้ามา ต้องแบบ ดูแบบมีอนาคตอะนะ คือแบบสามารถมีอนาคตร่วมกันได้นะถ้าเข้ามาแล้วดูแบบโอ้โห ดูแบบไม่มีอนาคตเลยหรือว่าทำให้ชีวิตคุณแย่ลงอย่างเงี้ยนะหรือแบบ มาหาผลประโยชน์อะไรจากคุณแล้วก็จากไปอย่างเงี้ย เหมือนคุณก็แบบไม่อยากได้นะคะ นะแต่ไพ่เขาบอกว่าคนโสดปีนี้เหมือนว่าตัวคุณก็จะแบบค่อนข้างแบบมีเสน่ห์นะเนื้อหอมอยู่นะ บางท่านก็คือเป็นคนโสด ที่แบบว่ายังไม่ได้มีแฟนยังไม่ได้มีใครแต่บางท่าน เป็นคนโสดในลักษณะแบบพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะ พ่อไม้แม่ไม้แล้วก็เนื้อหอมด้วยนะคะปีนี้เนี่ย นะ เนี่ยบางท่านอาจจะเป็นแบบว่า คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยก็ได้อะนะคะปีนี้ เหมือนว่าจริงๆอะก็มีคนที่เขาแบบอยากจะเข้ามานะ อยากจะเข้ามาชอบคุณ นะคะแต่เหมือนตัวคุณอาจจะรู้สึกเหมือน ยังเบื่อเบื่อเรื่องความรักอยู่นะ เบื่อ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 อยากอยากอะแต่ส่วนใหญ่เหมือนจะเบื่อมากกว่านะคะเหมือนไม่ค่อยอยากมีสักเท่าไหร่เลยอะเพราะว่าที่ผ่านมาในอดีตอะ เจอแต่ อะไรที่มันไม่ work เนอะความสัมพันธ์ที่เหมือนจะไปกันได้แต่สุดท้ายก็คือแยกย้ายอะนะแล้วก็เข้ามาแล้วทำให้คุณเครียดมากกว่าที่จะมีความสุขอะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้คุณแบบว่ารู้คุณค่าในตัวเองมากๆตอนนี้คุณเป็นแบบ The Empress แล้วอะแล้วก็นั่งเป็น Queen เหรียญแล้วอะนะคะ เนี่ยรู้คุณค่าในตัวเองมากๆเนาะถ้าหากว่าตรงไหนที่คุณรู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่มีความสุขอยู่แล้วไม่ใช่คุณไม่อยู่คุณไม่อยู่ทันทีเลยอะเหมือนคุณเป็นคนที่แบบ รู้ความต้องการของตัวเองเนาะว่าตรงไหนอยู่แล้วมันโอเค นะคะก็อยู่ใช่ไหมตรงไหนอยู่แล้วดีอะคุณก็อยากอยู่แหละนะคะแต่ว่าที่ผ่านมา ไอ้ความสัมพันธ์ที่คุณเจอมาในอดีตอะมันมีแต่แบบ เจ็บปวดเสียใจหันหลังจากกันไปมันมีแต่เรื่องของการแบบทะเลาะขัดแย้งนะคะไม่มีความสุขอะเนาะตอนนี้บางท่านก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกลับมารักตัวเองดีกว่าดูแลตัวเองมีงานมีเงินเป็นความมั่นคงให้ตัวเองนะเนี่ย นะคะบางท่านรู้สึกว่าไม่เป็นไรอะถึงเราจะโสดหรือว่าถึงเราจะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะแต่เรามีงานเรามีเงินเรามีความมั่นคงเราจะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องมีคู่ก็ได้ไม่ต้องมีแฟนก็ได้ เนี่ยขอแค่มีเงินน่ะนะคะ เนาะอ่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็โอเคเอง <laughs> เนี่ยเพราะว่าบางท่านรู้สึกว่าคนที่เข้ามานะ นอกจากจะไม่จริงใจกับคุณแล้วเขายังมาหวังผลประโยชน์จากคุณด้วยที่ผ่านมาเหมือนว่าคุณน่ะเคยลงทุนในความสัมพันธ์ไปเยอะนะคะ อาจจะหมดเงินหมดทองหมดความรู้สึกไปแบบเสียความรู้สึกไปเยอะอะนะ ลงทุนในความสัมพันธ์ไปแต่ไม่เห็นได้อะไรกลับมานะคะ ไม่เห็นได้อะไรเลย จับต้องอะไรไม่ได้เลยนะคะสุดท้ายเนี่ยมีแต่แบบทำให้คุณเครียดอะเนาะ แล้วก็บางคนเข้ามาคุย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 แล้วก็หายไปอะเนาะไม่รู้หายไปไหนอะนะคะ เนี่ยแหละคุณเลยไม่ค่อยอยากจะหวังอะไรจากใครแล้วในเรื่องของความรักอะ เหมือนตอนนี้ตัวคุณแบบว่า เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในพลังของตัวคุณเองมากกว่า นะคะ เหมือนคุณเชื่อว่า คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องมีคู่ แต่คุณจำเป็นต้องมีความรู้มีความสามารถมีทักษะ มีไหวพริบ นะคะในการทำงานในการบริหารงานสิ่งนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณมากกว่านะคะแล้วก็เหมือนว่าปีนี้คนโสดคือ เนี่ยโฟกัสแต่เรื่องของการงานแล้วก็ความสำเร็จ บางท่านต้องการการยกระดับ ตำแหน่งฐานะของคุณนะคะยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะในปีนี้ นะคะบางท่านอาจจะกำลังมองในเรื่องของการ เหมือนแบบ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะนะคะที่มันสูงมากขึ้นเนาะเลื่อนขั้นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยมองแต่ในเรื่องของความมั่นคงความสำเร็จนะคะของคุณมากกว่านะคะอ่ะฉะนั้นก็ปีนี้คนโสดก็อาจจะแบบว่าโสดไปก่อนก็ได้นะคะมันโสดไปก่อนก็ได้นะก็อยู่ที่ตัวคุณเนี่ยแหละนะคะว่าจะเลือกแบบไหนอะเนาะ แต่ถ้าหากว่าถ้ามีใครที่แบบเข้ามาแล้วเขาดูแบบว่าจริงจังชัดเจนดูแบบ นะเข้ามาเป็นสิ่งดีๆให้คุณไม่ได้มาหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณ บางท่านเหมือนว่าก็ให้โอกาสอยู่นะก็เปิดใจอยู่นะคะเหมือนคุณนะไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองนะแต่คุณแค่รู้สึกเบื่อเบื่อ กับอะไรที่มันไม่ใช่เนาะเข้ามาแล้วก็ แบบไม่ได้ดีอย่างที่คิดอะนะคะคุณแค่เบื่อแค่นั้นเองอะเนาะแต่ถ้าวันใดที่มีคนที่เขาแบบว่าจริงใจ นะคะพร้อมที่จะพัฒนากับคุณจริงๆตัวคุณเองก็ไม่ได้ปิดนะตัวคุณเองก็เหมือนว่าก็พร้อมที่จะให้โอกาสกับคนใหม่ที่เข้ามาอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันต้องแบบต้องแน่ใจจริงๆอะว่าคนคนนั้นเข้ามาแล้วจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น เนาะเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นและชีวิตเขาก็ดีขึ้นไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณแย่ลง นะคะมาทำให้ความสุขของคุณมันหายไปหรือว่าเข้ามาแล้วแบบ มาหวังเงินทองจากคุณอะไรแบบเนี้ยก็ไม่เอานะคะ ฉะนั้นก็อยู่ที่ตัวคุณเลยจะเลือกแบบไหนก็ได้หมดนะคะ จะแบบโสดสวยหล่อรวยก็ได้ นะ หรือว่าจะนะดูนะคะมีคนเข้ามาก็ดูไป ดูไปยาวๆแล้วกันนะคะปีนี้เนาะ ทีนี้มาดู คนมีคู่มีแฟนนะ คนมีคู่มีแฟนในปีนี้นะคะก็คงจะต้องแบบระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งเลยนะ ความขัดแย้ง การทะเลาะกันแล้วเงียบ เงียบแล้วไม่คุยกัน นะคะเพราะว่าบางท่านน่ะคนมีคู่มีแฟนเนี่ยทะเลาะแล้วเงียบกันในปีเนี้ยมันอาจจะ ทำให้มีความรู้สึกเหมือนอยากจะหันหลังจากกันไปก็ได้นะคะ ฉะนั้นก็ เอาดีๆนะ ทะเลาะกันน่ะทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร นะเพราะว่าบางท่านเหมือนแบบว่าหงุดหงิดใส่กัน เรื่องแบบเล็กๆน้อยๆพูดจาไม่เข้าหูหรือว่าบางทีก็อาจจะแบบ อารมณ์ไม่ดีใส่กันอะไรแบบเนี้ยนะคะ เหมือนแบบว่า ใช้อารมณ์อะเนาะ แล้วก็กลายเป็นว่าเงียบกันไปเนี่ยนะคะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบว่าระมัดระวังละกัน ถ้าจะทะเลาะอะไรกัน เนาะ ก็พยายามอะนึกถึงสิ่งดีๆที่มันเคยมีให้กันอะ เนี่ยถ้าจะทะเลาะอะไรกันอะ นึกถึงวันที่แบบว่าวันที่คุณกับเขาแบบว่าโอ้โหแบบ จีบกันเนาะกว่าจะได้คบกันมากว่าจะได้เป็นแฟนกันมากว่าจะได้อยู่ด้วยกันนะให้นึกถึงวันแรกๆอะนะคะ นะ เนี่ยอย่าทะเลาะแล้วแบบว่าทิ้งกันไปนะทะเลาะแล้วแบบทิ้งไปข้ามวันข้ามคืนนะอันเนี้ยมันน่าจะแบบ ไม่ดีอะ เนาะ นะคะ ถ้าทะเลาะกันปุ๊บคือรีบเคลียร์ดีกว่าอย่าทิ้งให้มัน ข้ามวันข้ามคืนอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วก็เหมือนไพ่เขาบอกว่าบางทีก็คือ อยู่กันมานานอะ ใช่ไหม บางท่านแบบอยู่กันมานานเนาะ มันเกิดอาการเบื่อ นะคะเกิดอาการเซ็ง เกิดอาการแบบว่า ไม่ใส่ใจกัน ต่างคนต่างอยู่ไม่แคร์กัน เธอก็อยู่ได้นี่อ่ะฉันก็อยู่ของฉันได้ อ่ะ ไปเหมือนแบบต่างคนต่างก็ไปทำงาน กลับมาก็ อยู่ใครอยู่มันอะไรแบบเนี้ย นะคะเพราะว่ามันเป็นแบบความเซ็งอะเนาะฉะนั้นก็ ต้องแบบว่าใส่ใจกันบ้างแล้วแหละนะคะในปีนี้นะคนมีคู่มีแฟนเนี่ย นะคะใส่ใจดูแลความรักบ้าง นะ อาจจะเบื่อขี้หน้ากันในบางวันแหละนะแต่ว่า อย่าบ่อยแล้วก็อย่านานนะคะพยายามแบบว่าคีปความสัมพันธ์กันไว้ให้ดีนะเพราะว่าบางท่านก็คืออยู่กันมานานแล้วก็ บางท่านก็คือแต่งงานกันแล้วแหละมีลูกด้วยกันแล้วอะนะคะเนาะมันก็มีภาระมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรที่ต้องดูแลร่วมกัน นะ แล้วก็บางท่านก็คืออาจจะแบบว่า ไม่ค่อยมีเวลาให้คู่ของคุณเพราะว่า ทำงาน นะทำงานเยอะเกินไป แล้วก็โฟกัสเรื่องของการหาเงินหาทองอะไรเยอะเกินไป นะคะทีนี้มันเลยอาจจะทำให้คุณหันมาอีกทีนึงอะ คู่ของคุณแฟนของคุณนะเขาอาจจะหายไปแล้วก็ได้ นะคะ ฉะนั้นต้องแบบบริหารชีวิตให้ดีเนาะนะคะ เวลางานเวลาส่วนตัวเวลาให้กับคนรักนะคะ เนาะ บริหารให้ดีเพราะว่าบางทีอะ อาจจะคิดว่าแบบหันไปเมื่อไหร่ก็เจอใช่ไหมหันไปเมื่อไหร่ก็เจอเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วก็อยู่กันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะหันไปเมื่อไหร่ก็เจอแหละแต่ว่า นะ บางทีหันไปอีกทีเขาไม่อยู่แล้วนะเขาไปแล้วนะคะ ฉะนั้นต้องใส่ใจด้วยนะอย่านิ่งเฉยอย่าเย็นชา อย่าคิดว่า ก็อยู่กันแบบนี้มาตั้งนานก็อยู่กันได้มันไม่ได้นะคะ เนาะเหมือนว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบ น้อยใจ นะคะน้อยใจ ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบไม่เห็นความสำคัญกันใช่ไหมงั้นฉันก็ไปละกันนะคะเนาะซึ่งมันอาจจะเป็นแบบฝั่งตัวคุณหรือว่าฝั่งตัวเขาก็ได้นะที่รู้สึกน้อยใจ นะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ ความรักปีนี้มันก็เป็นแบบพลังงานภาพรวมนะคะ ในคลิปนี้นะ ดูไว้เป็นแนวทางดูไว้เป็น guideline นะคะ ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ จริงๆ ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนอะก็แนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะ อ่ะพลังงานก็อาจจะสลับฝั่งกันได้นะ ทีนี้มาดูสีไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไร Romantic Feeling นะคะ Finances and Career แล้วก็ Heart to Heart Conversation เนี่ย คนที่มีคู่มีแฟนในปีนี้ ต้องคุยกันเยอะๆจริงๆนะคะ ต้องเปิดใจคุยกันนะ เพราะว่าบางทีก็คือ เข้าใจแหละว่ามีเป้าหมายชีวิตนะคะ มีเป้าหมายที่คุณแบบอยากจะไปให้ถึง มีเป้าหมายที่เขาแบบอยากจะไปให้ถึง นะคะ แต่ว่าคนข้างๆก็สำคัญนะ อย่ามัวแต่ทำงานทำการบางทีมีเงินแต่คนข้างๆหายไปแล้วอะ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็จะเอาเงินเอาทองของคุณไปซื้อเขาให้กลับมานะมันก็ไม่ได้นะคะ เนาะเพราะว่าคนบางคนซื้อไม่ได้ด้วยเงินนะ นะคะ ฉะนั้นบริหารให้ดีเนาะ นะคะ เข้าใจแหละว่าการงานก็สำคัญการเงินก็สำคัญ แต่ว่าคนข้างๆก็สำคัญนะ นะคะ เนี่ยไพ่เขาบอกมันต้องแบบ มีเวลาให้กันบ้างเนาะความหวานความโรแมนติก นะคะ หรือว่าถ้าคุณแบบงานยุ่งงานเยอะจริงๆอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะก็อาจจะแบบ วันเกิดวันสำคัญหรือว่านึกอยากจะให้ก็ได้อะเนาะ หาอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะนะคะ ที่ คู่ของคุณเขาชอบอะไรเงี้ยนะหรือคุณคิดว่าเขาน่าจะชอบอ่ะ ก็ซื้อให้เขาหาให้เขาหรือว่าทำให้เขานะ ไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละนะคะ มันจะ เหมือนแบบ หล่อเลี้ยงใจอ่ะให้คนสองคนแบบมันยังรู้สึกว่า มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่อะนะคะเนาะนะก็ดูแลกันแหละนะคะ อย่ามองข้ามเนาะอย่าละเลย การใส่ใจคนรักอะสำคัญมากนะคะ เนาะ ส่วนคนโสดก็คือปีนี้ก็คือแบบลองเปิดใจดู นะคะ ลองเปิดใจดู แล้วก็อาจจะแบบถ้ามีใครเข้ามาชอบนะ แล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยเขาก็ดูแบบเข้าท่าดีเหมือนกัน ก็ลองออกเดทกันดูนะคะ ลองไปออกเดทดูนะ สักครั้งสองครั้งแล้วลองดูซินะคะ ว่าแบบ มันไปกันได้ไหมนะคะ ก็ลองดูนะ นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ โอเค คลิปภาพรวมชาวราศีมังกร ก็มีเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะเนาะขอให้เป็นปีที่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ขอให้ตัวคุณนะ บริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้อย่างลงตัวนะคะ โอเค คลิปนี้มีเท่านี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารัก แล้วก็ขอบคุณสำหรับการ support กันในทุกช่องทางนะคะ Happy New Year ค่ะ